สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการทดลอง ถ่ายทำคลิปครั้งแรกของผมนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หากมีข้อเสนอแนะก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูสวนทุเรียนนะครับที่ผมปลูกเองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับลงปลูกทั้งหมด 40 ต้นนะครับ 40 ต้น ซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในการปลูกนั้นนะครับ ปลูกที่พื้นที่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับ ในพื้นที่สวนของผมนี่เป็นดินทรายล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้ปลูกทั้งหมด 40 ต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มปลูกครั้งแรกนะครับ วันที่ 1 พฤษภาคม นะครับ วันที่ 1 พฤษภาคม และหลังจากนั้นก็จะเป็น 1 มิถุนายนนะครับ ซึ่งทั้งหมด 40 ต้นเนี่ย จะมีระยะเวลาแตกต่างกันก็คือ 4 เดือนนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็น 3 เดือนเนี่ยต้นนี้ 4 เดือนนะครับ รู้สึกว่าต้นนี้จะสวยมากนะครับ สูงด้วยนะครับ โดยใช้ต้นพันธุ์ที่ซื้อมานั้นนะครับ ต้นละ 280 บาทนะครับ ซื้อมาจากจังหวัดสกลนคร ต้นนี้ก็รู้สึกว่า ยอดกำลังมาเลยนะครับ ก็รอลุ้นต่อไปนะครับว่าจะรอดไหม นะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งหมด 40 ต้นนะครับ ตอนนี้ตายไปแล้ว 1 นะครับ ส่วนที่เหลือก็ ตัวนี้ก็เริ่มแทงยอด ส่วนแถวนี้นะครับ แถวนี้ ระยะเวลาปลูกนะครับ 3 เดือนนะครับ คือปลูก ต่อจากนั้น 1 เดือน ดูต้นนี้รู้สึกว่า ยอดจะไม่แตกนะครับ แต่ก็ยังไม่ตายยังยืนทรงตัวได้ นะครับ รอลุ้นนะครับ ส่วนต้นนี้ ยอดเริ่มมาแล้วนะครับ ยอดเริ่มมาแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เริ่มเห็นใบเล็กออกมาแล้วนะครับ ซึ่งที่ผมถ่ายทำอยู่นี้จะเป็นวัน เช้าวัน เช้าวันพุธนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะฉีดยาฆ่าแมลงประมาณวันเสาร์นะครับ ซึ่งยาฆ่าแมลงของผมก็จะใช้แต่ยี่ห้อเซฟวินอย่างเดียวนะครับฆ่าแมลงปีกแข็ง ซึ่งถ้าเราฉีดเป็นประจำนะครับ ตามที่ผมสังเกตผมจะฉีดประมาณสัก 15 วันต่อครั้ง จะไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนเท่าไหร่ จะมีก็แต่เล็กน้อยนะครับ ทั้งหมดที่ผมปลูก 40 ต้น ตอนนี้ ตายไปแล้ว1นะครับ กำลังจะหาต้นมาปลูกซ่อมอยู่นะครับ อันนี้ฝั่งนี้ตัดหญ้านะครับ เพิ่งตัดหญ้าเมื่อวันเสาร์นะครับ จะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ จะใช้วิธีการตัด ตัดได้เท่าที่มี แถวนี้ก็ 3 เดือนเหมือนกันนะครับ ต้นนี้รู้สึกว่า ตามที่ดูในกลุ่มในเพจต่างๆ รู้สึกว่าจะเป็นที่ดินนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอดูก่อนว่าจะมียอดมาไหม ถ้าไม่มียอดมาก็คงต้องได้ถอนทิ้งแล้วก็ปรับปรุงดินใหม่นะครับ อันนี้ก็เริ่มเห็นยอดโผล่มาแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าสังเกตดูพื้นดินนะครับ ตรงเนี้ยปลูกมา 3-4 เดือนเนี่ยหญ้าจะไม่ค่อยขึ้น ซึ่งจะแตกต่างกันกับต้นกับ ดินต้นอื่น ดินต้นอื่นนี่หญ้าจะขึ้นปกคลุมนะครับ อันนี้ผมตัด ไปแล้วนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ ถ้าดินกองไหน เพราะว่าเวลาผมปลูกผมจะใช้วิธีการคูนดินขึ้นนะครับ ทำเป็นโคกนะครับ ผมสังเกตดูถ้า โคกไหนมีหญ้าขึ้นเยอะ มีความรู้สึกว่าต้นทุเรียนต้นนั้นจะโตเร็วมากนะครับ แล้วถ้าดินโคกไหนมีปัญหาผมสังเกตจะไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นนะครับ แล้ว ผมก็ใช้วิธีไม่ได้ถอนหญ้านะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ ค่อนข้างจะรกไปหน่อย ผมจะไม่ใช้วิธีถอนหญ้านะครับ ผมจะใช้วิธีการ ตัดหญ้าเอานะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ตัด อาทิตย์หนึ่งหลังจาก เลิกงานประจำ ส่วนต้นนี้นะครับที่ผมบอก ไปสวรรค์เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยว ช่วงนี้ฝนตกหนักรอว่าฝน ซาซาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเอามาซ่อมนะครับ ส่วนต้นพันธุ์นี้นะครับ รู้สึกว่าจะเล็กแคระแก่นกว่าเพื่อนนะครับ ในส่วน แตกใบอยู่แต่ว่า เหมือน ไม่ค่อยโตนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องดูต่อไปนะครับ เนี่ย ซึ่งแตกต่างกับเพื่อนนะครับ ที่มา แต่ใบก็เหลืองๆนะครับ เท่าที่ดูตามกลุ่มตามเฟซอะไรต่างๆ เขาก็บอกว่าขาดอาหารเสริมผมก็พ่นเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสังกะสี แมกนีเซียมอะไรต่างๆนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะโตไหมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าทดลองเหมือนกันนะครับ ศึกษาตาม กลุ่มใน Facebook บ้างนะครับผม สำหรับต้นนี้รู้สึกว่าจะไปได้สวยนะครับ ต้นนี้ แบบแทง ยอดตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดจะอยู่40ต้นนะครับ ซื้อต้นพันธุ์มาต้นละ280 บาทนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ ปลูกที่หลังนะครับเนี่ย3 เดือนแต่ต้นโตเร็วมากนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดินผมเหมือนดินสวนเดียวกัน แต่ละโคกกลับไม่เหมือนกันผมก็งงเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับต้นนี้ แต่ ที่ดูแล้วน่าชื่นใจก็คือ เพราะว่า เหมือนมันจะมียอด แทงออกมาตลอดนะครับ สังเกตที่ยอดปลายยอดของต้นนะครับแต่ละต้นมันจะมียอดแทงออกมาตลอด นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะโตไหมนะครับ ทุเรียนดินทรายนะครับจังหวัดนครพนม แต่ก็มีหลายที่หลายสวนนะครับที่เขาปลูกและประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยจะลองทดลองดู ซึ่งอันนี้คือ มะขามนะครับมะขาม ยักษ์นะครับ ปลูกไว้นะครับระหว่างร่องทุเรียน กะว่าถ้า ทุเรียนโตแล้วค่อยตัดทิ้งนะครับ อันนี้เข้าปีที่2ละนะครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ ยังไงก็คิดว่าคงได้เก็บฝักก่อน เพื่อกว่าทุเรียนจะ เป็นลูกหรือว่าจะรอดนะครับอันนี้ ทั้งหมด40ต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับหากท่านใดที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยหากมีอะไรผิดพลาดนะครับเป็นคลิปแรกของผมเองนะครับ จะลองตอนเช้าๆก็อากาศดีนะครับจังหวัดนครพนม เรียกว่าปลายฝนต้นหนาวแล้วหากใครต้องการมาเที่ยวก็ ช่วงนี้แหละนะครับนครพนม เรียกว่าเป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดละในประเทศไทยนะครับ ใครที่ต้องการจะมาเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ